ข้าว=อะไรดีเป็นประเด็นไม่มีอะไรใหม่ นะครับก็แต่ว่าเป็นประเด็นที่จับต้องในสังคมไทยแล้วมันถามว่ามันสมบูรณ์แบบไหม มันมันดีในแง่มันดีในแง่ของไอเดียประเด็น แต่ว่า production ยัง ยังต้องพัฒนาอีกเยอะ แต่หนังเรื่องนี้ถ้าพูดเรื่องการถ่ายภาพอย่างเดียวยังไม่รู้จะวางกล้องตรงไหน จะให้คนดูเห็นอะไรรู้สึกอะไร จะได้คิดอะไรเนี่ยยังไม่ชัด แต่มีบางมุมที่ดูเก๋จังเลยอะไรเงี้ยนะครับ ใช่ไหม อ่ะแล้วการตัดต่อหัวใจปรัชญาการตัดต่อคือ ไม่ตัดได้ไหมอ่ะถ้าจะไปต้องตัดตัดอย่าให้เหลือร่องรอยสินะครับอะไรเงี้ยคนดูไม่เห็นว่าการตัดต่อถ้าหนังเรื่องไหนทำเราเห็นว่าการตัดต่อตัดต่อเนี่ยถือว่าการตัดต่อสอบตกในความรู้สึกผมนะครับคือต้องแนบเนียนเพราะคนดูต้องติดต้องมองตาตัวละครแล้วไหลตามตัวละครไปโดยที่ไม่ได้มานั่งดูว่าจังหวะตัดตรงนี้ต้องตัดตรงนี้ต้องตัดนี่ไม่ได้ไม่ได้นะครับ เรื่อง acting มันยังประเดิดประเจิดประเจิดประดักประเดิดอยู่เยอะมากซึ่งอะไรกันเนี่ย นะครับมีอะไรมีมันเยอะแยะที่ที่เราไม่สามารถให้รางวัลที่หนึ่งได้กับเรื่องนี้ นะครับ อันนี้หมายความว่าเน้นเท่าที่มีนะครับ
โอ้ก็จะได้ มื้อนี้มีธุระสิมาปรึกษากับโตบักจอนจะได้มอไซค์แห้งเฮาเลยมาขายข้าว เพราะว่าโรงเรียนมันก็บ่อยากไปไดข้าวมันก็บ่อยากกินไดซุมื้อนี้มันอยากได้มอไซค์
เอออย่าให้กูมีคือมึงเด้อ
เฮ้ยรถกูคือเท่แท้วะ
เทตัวเนาะ
พอซื้อคันจักบาท
สี่หมื่นกว่าบาทพุ่นละเว้ยเบิ่งที่ลานี่ขอกูเลยเว้ยเฮ้ย
นี่ขี่นี่ฟอกเลย
นี่ก็ขี่จักรยานเก่าๆมาโรงเรียนคือผู้ลังคนดอก กันกูมึงห้าก็เด้อ
เนี่ยกูมีมาใส่คือมึงเด้อบักเอ็ม แม่เงี้ยกินแน่
ข้าวอยู่ในตู้ลูก หิวก็ไปหากินเอา คือถิ่มรถลงแฮงแท้ล่ะลูก
สูมันตกดิ
จอดรถดีๆแน่เดี๋ยวเสพพ่อซ่อมให้ดอก
พ่อแม่ จอนอยากได้มอไซค์ซื้อมอไซค์จอนแหน่
มันจักบาทละบักหำ
สี่หมื่นกว่าบาทแม่
โอ้แม่บ่มีเงินปานนั้นดอก มันคือแพงแท้ จักรยานเฮาก็พอขี่ได้อยู่ตัวละลูก
โอ้ย เก่าก็เก่าโซ่ก็ตกเบาะก็ขาดอีกไผสิอยากขี่
ว่าจังไดล่ะพ่อมึง
อืม รับจ้างมือแล้วบ่กี่บาทนี่นะ แค่ซื้อกินซื้ออยากแต่ละมื้อแล้วมันก็สิบ่มมปากมมท้องแล้ว เสียเงินใส่ซื้อมอไซค์
โอ้ยพ่อก็ขายเขาที่ล่ะ มึงพ่อบักเอ็มขายเขาซื้อมอไซค์บักเอ็ม
จอน อย่าเปรียบเทียบครอบครัวเฮากับครอบครัวเขา เพราะว่าพอบอกเอ็มน่ะเขามีหน้าจักไร แต่เฮาน่ะไม่น่าจักไรตัวก็ไปเบิ่งเขาในเหล่าเฮาหน่อยติว่ามันเหลือจักกระสอบ
บอบอบอ
จอน
บ่ต้องบ่ต้องแม่ กินข้าวกินข้าว อย่าไปเอาใจมันหลายโลกเต่านะขายข้าวแล้วสิมีหยังไว้กินไว้อยากอีก
มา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 พอมากินข้าว จอนมากินข้าวบักจอน
จอนจอน กินข้าวก่อนแม่สิพาไปใส่แล้วลูก
บอดอกกินดอกเดี๋ยวเขามันสิเบิดเหล้า โอ้ยโซกโตะย่างหัวใจยังดอก อยากได้มอไซค์ แม่ แม่กินเขา
ไปเบิ่งเขาในเหล่าหน่อยติล่ะว่ามันยังจักกระสอบตอนนี้
แม่รถผู้ใดหนึ่ง
รถต้นนั่นล่ะพอขายข้าวซื้อมาให้
บอกโอ้ยได้รถใหม่แล้ว
เอ้าถีบจักรยานลงอีกแล้ว เอาไปไหนล่ะลูก
พอกู้ซื้อรถใหม่กู้กันเลยเว้ยเก็บ
บ้าเอ้ย เออของใช่
โอ้ยแม่ม้วนเองขี่รถโอ้ยบอกกูลูกลูก โอ้ยม้วนดี เห็นไหมจะลากินข้าว
กินเลยลูกกินเลย
เห็นไหมกินข้าว เอ้ายังเขาคือมีสมี
นี่สนั่นล่ะลูกหุงพอแต่บักหลาอิ่ม
เขาไปใช้เบิดละแม่
ก็พอโตเอาไปขายซื้อรถให้โตเมื่อนั่นเด้บักหลา
เอาแล้วพ่อละแม่
พอไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
ไปหยังของกรุงเทพ
ไปหาเงินซื้อข้าวสารมาไว้ให้พวกเฮากินน่ะติ ข้าวในเหล้าเฮาก็สิหมดแล้วปีนี้ก็แห้งฝนแรงนำจักเฮาสิได้ส่ำใด
เฮากินหยังก็บ่อิ่มคือกินข้าวได้พอวะ
จอนนิ่มแล้วแม่
นอนซะลูก
แม่ แม่จอนขอโทษ
เป็นหยังล่ะลูกคือห้องไห้มาจังซี่ล่ะลู
จอนไม่อยากได้แล้วมาใส่เอามาใส่ไปคืนกับสาว
ก พออุตส่าห์ขายข้าวซื้อมาให้บักหลาได้ล่ะลูกเจ้าบ่เสียดายบ่
แม่จอนขอโทษ
เศร้าเศร้าเศร้าลูกเศร้าเจ้าคิดได้สิเจ้าก็ดีเลยแหละเศร้าลูกเอ้ยบักจอนเศร้าเศร้าลูกเศร้า
เป็นหยังล่ะจอนเป็นหยังล่ะจอนเป็นหยังล่ะลูก
พ่อมาใส่ไปคืนกับสา
อ้าวไปคืนให้หยังลูก
ถ้าผมมีเขากินผมมีพ่อคอยก็บ่เอาดอกมาใส่
เออ ครอบครัวเฮาครอบครัวทุกข์ครอบครัวยาก สิเฮ็ดคือคนเพิ่นทางเพิ่นมีบ่ได้ดอกลูก อืมๆเพื่ออนาคตของลูกเองนั่นแหละที่พ่อเฮ็ดคือมื้อสิเว้นนี่ เศร้าเศร้าเศร้าหายเศร้าหายลูก
ลองวางแผนกันที่ใส่เบิ่งก่อน เขาที่โตเอามานี่ โตก็บ่ต้องขาย โตไปเสื่องไว้เราเฮาก่อน มอเตอร์ไซค์นั่นโตก็บ่ต้องซื้อเอารถบ่เอ็มไปจอด เรื่องโตทำท่าว่าซื้อไปให้มันบัดนี้โตจังทำท่าไปทำงานกรุงเทพรอมื้อจะอาทิตย์หนึ่งเฮาว่าให้มันอยู่กับแม่มันมันสิเฮ็ดจังได๋